ก็เพื่อนสมาชิกเราก็พูดว่าการจัดซื้อเรือดำน้ำนี่เป็นการจัดซื้อที่เสียเปรียบเป็นการจัดซื้อที่น่าจะาต้องถ่ายทอดเทคโนโลยีหลายอย่างเลยเราเสียเปรียบผมเรียนนะท่านอย่าลืมนะขอความเป็นธรรมด้วยนะเรื่องเรือดำน้ำเน,นี่ยรัฐบาลก่อนเขาทำไว้นะผมเข้ามาแก้นะไอ้ปัญหาที่ท่านพูดทั้งหมดนี่ไม่ได้โยนความผิดแต่ความจริงก็คือมันจำเป็นต้องพูดก็คือทำไว้ในรัฐบาลก่อน เราเองก็เคยอภิปรายเขาด้วยกันแต่เพียงแต่ว่าวันนี้ผมมาแก้แก้อย่างไงทีนี้ผมมาดูแล้วนี่แก้อย่างไงก็โดนหมดเดินหน้าเอาเรือจีนต่อเราก็เคยด่าเขาไว้ตอนเราเป็นฝ่ายข้านุกันเราก็ด่าวิธีนี้ไม่ได้วิธีไม่ดีสเปคไม่ได้เสียเปรียบผิดกฎหมายถ้าเดินต่อก็มีปัญหาเรื่องนี้ถ้าไม่เดินต่อทำไงก็ เสนอเอาอย่างอื่นแทนผมก็โยนหินถามทางไปเอาเรือฟรีเกตโยนทำไมอยากฟังกองทัพอยากฟังสังคมอยากฟังประชชนและอยากฟังเราด้วยถ้าผมแก้แบบนี้เอาไงก็โดนทั้งสองทางแหละถ้าจะเปลี่ยนเป็นฟรีเกตผมก็โดนนะถ้ากลับไปแบบเดิมก็โดนแล้วเอาไงท่านครับเรือดำน้ำนี่ซื้อมาหลายปี จ่ายเงินเขาไปแล้วด้วยหลายงวดหลายคนบอกยกเลิกสัญญาเลยสิยกเลิกเลยถ้ายกเลิกแล้วได้เงินคืนนี่ผมยกเลิกวันพรุ่งนี้แหละแต่ถ้ายกเลิกแล้วนี่เงินไม่ได้คืนนี่เรื่องอะไระเราไปเสียเงินทิ้งตั้งหกพันกว่าล้านแล้วอะเพราะนั้นวันนี้การแก้ปัญหาเรือดำน้ำน,ำนี่ต้องหนึ่งยึดประโยชน์ของกองทัพ คือกองทัพเรือต้องเห็นใจเขาเขาอยากได้อะไรคิดใจเขาก่อนสองประโยชน์ของประเทศก็คือเม็ดเงินสามความสัมพันธ์ระหว่างประเทศงอเขาหรือเปล่าไม่ได้งอนะครับแต่ว่าถ้าคิดฉลาดแล้วนี่วันนี้นี่ยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจที่เราทำร่วมกับจีนเนี่ยที่ทานายกเพิ่งไปเยี่ยมจีนมานี่เรามาขอตัวเลขยุทธศาสตร์นี้เราจะมีผลประโยชน์ร่วมสองแสนล้านแต่ถ้าเราไปยอม ยกเลิกแล้วทะเลาะกันด้วยเงินเพียงหกพันล้านเนี่ยเราเสียสองแสนล้านเนี่ยไม่ฉลาดวันนี้จึงคิดเรื่องนี้อย่างรอบคอบยึดสามหลักที่ผมบอกแล้วทำไมไม่ทำสักทีเพื่อให้รอบคอบที่สุดแล้วก็เพื่อเป็นทางออกที่จะอ้างใครได้ทั้งนั้นแม้แต่อ้างกับประเทศจีนวันนี้จึงถามไปที่สำนักอายการสูงสุดว่า ข้อตกลงที่ทํากันไว้เมื่อสองสามปีก่อนตกลงตามนี้ตามนี้ยวันนี้ยกเลิกได้ไหมถ้ายกเลิกแล้วทําต่อทางไหนถึงจะไม่ผิดรออยู่วันสองวันเนี้ยทราบว่าไม่เกินสองวันสมัยการสุดจะตอบมาถ้าตอบมาปับ๊บเราก็จะได้แนวทางเดินพอได้แนวทางเดินปับ๊บมันก็มีฐานรองรับที่อธิบายเพื่อนบ้านหรือมหามิตร มิดประเทศอาจจะไม่โกรธเราถ้าเรามีคําอธิบายที่ดีไอ้เหล่านี้คือกําลังทําอยู่นะเพราะฉะนั้นเราบเรียนว่าเรื่องเรือดําน้ําเนี่ยมันจะจบอย่างไรวันนี้ต้องรอดูอายการสูงสุดจะตอบกลับมาอาจจะเดินหน้าแบบเดิมแต่อย่างไรก็ตามเงินหกพันล้านต้องไม่เสียไปต้องไม่เสียเงินทิ้งอา้าวก็ยกเลิกสัญญากีนเขาผิดสัญญาเราเองเนี่ยทำไมเขาจะไม่คืนเงินเราท่านครับ ความจริงข้อหนึ่งที่เราไม่รู้นะตอนเริ่มต้นข้อตกลงใหม่ๆเราก็เคยผิดนะเราก็จ่ายเงินไม่ตรงนะเราอ้างเรื่องโควิดนะเขาก็อนุโลมให้นะเพราะนั้นเราเคยผิดข้อตกลงเหมือนกันเรารู้ข้อเท็จริงข้อนี้เราก็จึงเดินด้วยความระมัดระวัง